อะไรอีกอ่ะตอนตั้งโจทย์มาเร็ว
โอ้โห อะไรดีวะ
อันนี้ปัดถนัดอะได้หมด
ที่ปัดถนัดเหรอ
เออ ไม่ต้องสนใจว่าใครจะรู้หรือเปล่าเพราะว่าคนอื่น
อ่ะไม่ต้องสนใจ
เออ
โอเค ตัวละครในเรื่องการ์ตูนนารูโตะ
เออ
นารูโตะ
อะไรนะ
ตัวละครนารูโตะ
สาม
คุณเอาเต่าไหม
ไม่รู้อ่ะ
มั่นใจซะด้วย
พี่ไม่รู้
ผู้เฒ่าเต่าปะ
ไม่ดูนารูโตะไม่ดู
ไม่ดูเลยไม่ดูเลย
แต่ว่าคุณจะตอบซากุระถูกไหมใช่ไหมโอเค มาต่อ
อ่ะก่อนก่อน
ก็ตั้งโจทย์
สาม
มึงเก่งนะมึงเก่งนะ
อ่า
ยี่ห้อรถมอเตอร์ไซค์ไหม
อ่า
โอเค
ยามาฮ่า
ใครตอบกูเหรอ
เออ
ฮอนด้า
ดูคาติสวัสดี
แล้ว
เอเนจีก็ต้อง
ไปเล็กตั้ง
ชื่อ
แป๊บนึงสมมติว่าตั้งเสร็จปุ๊บอะอยากให้วนซ้ายวนขวาได้หมดเลยนะ
อ่า
วนขวา
โอเค
ก็เหมือนเดิมใช่ป่ะ
วนขวา
วนขวานะ
เอาข้อไหนคะ ก๊อตออกไปโอเค เพราะว่าก๊อตก็คือตกรอบบ่อยนะคะก็เลยโดนไล่ออกไปนะคะ วนขวาไป
ชื่อตัวละครใน อาร์ วี
เออ
เออ
อ่าเพิ่งเล่นไป
เพิ่งเล่นเพิ่งเล่น
รู้ไม่เกี่ยว
วีล่า
เออ
ลอเลี้ยว
คนไหนคนเจ็บ
ใช่
เที่ยวเซียน
นาตายา
ตูเลน
อืม
แวนเฮลซิง
เฮ้ย
หนู
ไอ้นี่มันมี
หนูว่าคิกซี่
อลิส
สอง
ซูซูกิ
ไปแล้ว
เอเนจีก็ต้อง
ไปเล็กตั้ง
ชื่อ
แป๊บนึงสมมติว่าตั้งเสร็จปุ๊บอะอยากให้วนซ้ายวนขวาได้หมดเลยนะ
อ่า
วนขวา
โอเค
ก็เหมือนเดิมใช่ป่ะ
วนขวา
วนขวานะ
เอาข้อไหนคะ ก๊อตออกไปโอเค เพราะว่าก๊อตก็คือตกรอบบ่อยนะคะก็เลยโดนไล่ออกไปนะคะ วนขวาไป
ชื่อตัวละครใน อาร์ วี
เออ
เออ
อ่าเพิ่งเล่นไป
เพิ่งเล่นเพิ่งเล่น
รู้ไม่เกี่ยว
วีล่า
เออ
ลอเลี้ยว
คนไหนคนเจ็บ
ใช่
เที่ยวเซียน
นาตายา
ตูเลน
อืม
แวนเฮลซิง
เฮ้ย
หนู
ไอ้นี่มันมี
หนูว่าคิกซี่
อลิส
ตัวเต้น
สาม
สอง
ติโน
สาม
ซิล
อุ้ย
คิวเลน
ออมสิน
ทุเรนไปแล้วไม่ใช่เหรอ
คิวเลน
อ๋อคิวเลน
ฮาตาฮาตาเตะเหรอ
ฮาตาลิ
เหมือน
ไม่มันชื่ออะไรวะไฮยาเตะไฮยาเตะ
โอตาเตะปะ
เฮ้ยช่วยเหรอ
ไม่ได้ดิโดนสองคน
ช่วยไม่ได้
โดนสองคน
เขาห้ามช่วยค่ะ